สวัสดีค่ะเพื่อนๆพลอยนะคะ จากช่อง Poe Story ค่ะ วันนี้พลอยไปช้อปปิ้งที่วัตสันมานะคะ ก็จะมีโปรชิ้นที่สอง หนึ่งบาทค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่างบ หนึ่งพัน บาทของพลอยได้อะไรมาบ้าง ชิ้นแรกนะคะเป็น blush on ค่ะ จาก Cathy Doll ค่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นสีนี้ค่ะ เดี๋ยวจะสวอชให้ดูนะคะ นี่ค่ะข้างในก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นครีมบัตรนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นสี สีนี้เป็นสีส้มนะคะ สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆที่พลอยแต่งอยู่ที่หน้านี่นะคะ เป็นสี Jolly Orange ค่ะ นี่นะคะ แพคเกจจิ้งก็จะเป็นแบบนี้ ทาแล้วก็จะเป็นให้ลุคเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ดูวัยรุ่นสดใสสดใสดีค่ะ สีที่สองก็จะเป็นสีนี้นะคะ Merry Peach แพคเกจจิ้งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะเป็นกระจกเหมือนกับอันที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูพีชพีชค่ะ นี่ค่ะทาให้ดู เป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ต่อมาเป็นโฟมนะคะ ของยี่ห้อเมนโทลทัม ชิ้นที่สองก็ราคาหนึ่งบาทเช่นกันค่ะ เมนโทลทัม Acne Deep Cleansing and Whitening Wash นะคะ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้า สูตรช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว สิวสะอาดล้ำลึก และกระจ่างใส ตัวนี้พลอยใช้นะคะ ก็คือพลอยจะหน้าเป็นสิวก่อนช่วงมีประจำเดือนนะคะ แล้วก็เป็นสิวเรื่อยๆค่ะ ช่วงหน้าผาก T-zone แล้วก็ทางแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นคนผิวมันนะคะ ก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ฟองโฟมเยอะนะคะ หน้าไม่ตึงเอียด แล้วก็สะอาดล้างสะอาดดีค่ะ แล้วก็สิวลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ อันนี้แนะนำนะคะ ด้วยคุณค่าของพืชพันธุ์เจ็ดชนิดนะคะ จากเทือกเขาแอลป์ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ช่วยลดความมันส่วนเกินด้วยค่ะ ช่วยลดรอยจากสิวและปลอบประโลมผิวที่เป็นสิวด้วยสารสกัดเซนเทล่าเอเชียติก้า บริสุทธิ์จากมาดากัสการ์ค่ะ ตัวนี้ส่วนประกอบว้าวมากเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นลิปบาล์มค่ะ ก็จะมีสองสีนะคะ จากวัตสัน ชิ้นที่สองราคาหนึ่งบาท ตัวนี้ก็ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงและแต่งเติมริมฝีปากนะคะ มี shea butter organic marula oil organic moringa oil และวิตามินอีค่ะ ก็มีบำรุงนะคะ แล้วก็ให้สีแบบนี้ค่ะ พลอยทาผสมกันนะคะ มีสี coral กับสีชมพูค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น่าใช้มากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ texture ดีมาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีมากค่ะ อันนี้หลังจากลองใช้ครั้งแรกนะคะ เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้เลยค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็น lip tint นะคะ สองตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ชิ้นที่สองหนึ่งบาทนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงและแต่งเติมสีสันให้ริมฝีปากในขั้นตอนเดียว Ingredient with Shea Butter Natural Beeswax และวิตามิน E นะคะ ที่ช่วยมอบความชุ่มชื้นให้ ก็คือที่ลองใช้ก็คือบอกได้เลยว่าจะไปซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ เพราะว่าสีสันสดใสอะค่ะที่ปากเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นสีวัยรุ่นนะคะ แล้วพอก็ชอบเอ่อผลิตภัณฑ์ที่มันให้ความชุ่มชื้นมากๆ แล้วก็ทาแล้วสีสันสดใสวัยรุ่นนะคะ ไม่ดูแบบว่า เอ่อสีแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ สีแบบที่มันไม่ทันสมัยอะค่ะ อันนี้มันเหมาะกับวัยรุ่นมาก แล้วก็ดูใสๆอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนตอนที่เริ่มใช้ลิปมันใหม่ๆ ตอนช่วง สิบเจ็ดสิบแปดอะค่ะ ให้ความรู้สึกนั้นเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นเซนกะ Perfect Whip นะคะ White Clay อันนี้จะขจัดสิ่งสกปรกอุดตันบนสีบนผิวนะคะ แล้วก็เซลล์ผิวเสื่อมสภาพ ตัวนี้ยังไม่เคยลองใช้นะคะ แต่ว่าเห็นจากทางยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะ ใช้ดูก็ผิวพรรณสะอาดดี แล้วก็ลดสิวค่ะ ลดความมันบนใบหน้า แล้วก็มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็เมื่อตีฟองโฟมกับน้ำนะคะ ก็จะเป็นวิปโฟมที่เยอะมาก ก็คือพอโฟมเยอะเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่เสียดสีบนใบหน้าทำให้ใบหน้าเนี่ยไม่เกิดริ้วรอยนะคะ ตัวนี้ดีมากเลยค่ะ ก็ขอแนะนำนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ดินสอเขียนคิ้วค่ะของ Maybelline ตัวนี้นะคะ สี สีน้ำตาลธรรมชาติอะค่ะ Natural Brown นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะกำลังลดราคาอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ ก็จะมีแปรงสำหรับปัดคิ้วนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ ซื้อแท่งที่สองแล้ว แล้วก็ข้างบนหัวก็จะเป็นแบบออโต้อย่างนี้นะคะ หมุนได้แบบนี้ แล้วก็สามารถเขียนได้เลยนะคะ ให้ลุคธรรมชาติ แล้วก็ดูไม่แบบว่าเยอะจนเกินไปอะไรเงี้ยนะคะ สามารถแต่งแบบ everyday look ได้ค่ะ สวยใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ ต่อมาก็จะเป็นลิปมันนะคะ อันนี้ของ อันนี้ราคาประมาณ ยี่สิบเก้า บาทค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้ไม่มีสีนะคะ อันนี้ทำมาจากอะโลเวล่าค่ะ ลิปบาล์ม Natural by Watson ตัวนี้ยังไม่เคยลองเลยนะคะ ก็คิดว่าคุณภาพคงจะสูงมากนะคะ เพราะว่าด้วยแบรนด์ของวัตสันด้วยนะคะ ก็การันตีได้เลยนะคะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงริมฝีปากนะคะ สูตรเฉพาะผสานคุณค่าจากธรรมชาติมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อุดมด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยบำรุง และปกป้องริมฝีปากแห้งกร้าน ออร์แกนิกอะโลเวล่านะคะ จาก ยู เค และอะโลเวล่า extract จาก ยู เอส เอ นะคะ มี soybean oil แล้วก็ sunflower seed oil shea butter แล้วก็ jojoba oil นะคะ นี่เลยค่ะ packaging ก็จะเป็นแบบนี้ หาซื้อตามได้นะคะ ถูกและดีค่ะ นี่นะคะแบบนี้นะคะ วันนี้พลอยก็ลองของจากวัตสันนะคะ ก็เป็นสองตัวนี้ แล้วก็ลิปทั้งหมดนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ เป็นก็ได้ลุคแบบนี้นะคะ เป็นวัยรุ่นวัยรุ่น ก็คือพออายุเยอะแล้ว แต่ว่าพลอยก็ชอบอะไรที่มันเป็นเด็กๆวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ อยากได้ลุคแบบใสๆธรรมชาติธรรมชาติสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ